สวัสดีค่ะ วันนี้ชั่วโมงภาษาไทย ก็จะเรียนเรื่อง อย่าชิงสุกก่อนหามไม่งามดี ครั้งที่สองของวรรณคดีลำนำนะคะ ฮ่า วันนี้อัดเสียงนี่ เกิดสงครามประสาทเยอะมากหนึ่งไฟดับ นะไฟดับตอนนี้ที่ครูกำลังอัดเนี่ยท่ามกลางไฟดับ อัดไปได้สักครึ่งหนึ่ง ข้างบ้านก็กรุณาเบิ้ลเสียงมอเตอร์ไซค์ ดังจนใช้ไม่ได้ครูก็ต้องมานั่งอัดใหม่ เนาะ อ่ะเพื่อพวกเรานี่แหละทนทนเอาละกันนะคะแต่เดี๋ยวเราจะเจอกันแล้วล่ะครูว่า อ่ะมาดูค่ะก็เป็นตอนที่ สาวน้อยมิ่งขวัญเอาเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้ฟังเป็นรายละเอียดนะคะ อย่างเช่นท่อนที่สอนเกี่ยวกับเมื่ออย่าชิงสุกก่อนหามนี่แหละเอามาเลย หรือเรื่องการใช้จ่ายเงินก็มีนะคะ เออไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อเนี่ยก็เป็นการสอนเหมือนกัน สอนในเรื่องของ การซื้อของให้ประหยัดให้เก็บออม ก็ใช้ได้หมดแหละนะคะ อ่ะมาดูมาดูมาดู เราได้เรียนไปบ้างแล้วตอนเริ่มต้น อันนี้จะสอนสามเรื่องนะคะสามเรื่องผู้ใดเกิดเป็นสตรีอันมีศักดิ์บำรุงรักกายไว้ให้เป็นผลแปลว่าอะไร ผู้หญิงที่สูงศักดิ์ลูกขุนนางลูกผู้รักมากดีลูกเจ้านายหรือมีชาติตระกูล บำรุงกายก็คือดูแลร่างกาย ผมเผ้าเล็บฟัน การแต่งตัวผิวพรรณนะคะ ดูให้ทำไม ตามระบอบ ให้ชอบกลชอบกลนี่แปลว่าดีนะคะ ตามระบอบหมายถึงประเพณีนิยม ความเหมาะสม ฐานะของชาติตระกูล ต้องให้เหมาะสมที่จะเป็นลูกชาติลูกตระกูลหรือลูกคนมีเงิน แต่งตัวดูแลให้ผิวพรรณสะอาดเลี่ยมไว้คนจะได้ไม่นินทา ผู้ชายด้วยไหมผู้ชายก็ด้วย เหมือนกันค่ะลูกท่านหลานเธอก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องผิวพรรณผมเล็บนะต้องดูสะอาด เป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาดสาวแซ่ก็คือสาวสะพรั่งสาวอายุน้อย ต้องสวยต้องสะอาดเพื่ออะไรจะเหมือนมณีอันมีค่าเป็นการเปรียบเทียบเห็นไหมคะ แม้นแตกร้าวคำว่าแตกร้าวเป็นความเปรียบเทียบก็คือไปทำสิ่งที่มันเสียหายทำให้เกิดการแตกร้าวเกิดคนที่มองแล้ว ไม่มีราคา จะพลอยพาหอมหายจากกายนาง หอมหายคืออะไร สิ่งที่ดีงามชื่อเสียงเกียรติยศก็จะหายไปจากผู้หญิงคนนี้คนก็จะรังเกียจ ถามว่า เป็นผู้ชายถ้าทำให้เสียหายก็โดนว่าเหมือนกันใช่หรือไม่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ผู้หญิงจะหนักหน่อยนะคะ ต่อไปเรื่องแต่งตัวบ้าง จะนุ่งห่มนุ่งห่มมาจากคำว่าอะไรคะ นุ่งโจงกระเบนห่มสบายกลายเป็นคำว่านุ่งห่มไปแล้วเนาะ จะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวนอ่ะให้ดูฐานะอีกแล้ว ให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรีดูหน้าตาพ่อแม่ด้วย ไม่ใช่แต่งตัวเหมือน ทาสในเรือนเบี้ยไม่ใช่นะคะลูกผู้ดีก็ต้องแต่งตัวแบบลูกผู้ดี จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์แต่งหน้าแต่งตาเมื่อก่อนเขาก็มีให้แต่งหน้าแต่งตานะคะ มีสมุนเอ่ออะไรนะมีเอ่อสิ่งที่เป็นของแต่งตัวแบบโบราณมีแป้งมีลิเอ่ออาจจะไม่มีลิปสติกแต่ก็มีสีที่เอาไว้ทาปาก ก็บอกว่าให้ดูผิวพรรณก่อน จะแต่งตัวจะใส่เสื้อผ้าให้ดูผิวพรรณอย่าให้มันผิดไปมากนักดำก็อย่าใส่ซะแดงซะเขียวแค่นั้นเองเห็นไหมคะ วรรคสุดท้ายสอนเรื่องแต่งหน้าแต่งกายให้ดูสีสันด้วย นะคะ อ่ะต่อไป แม้ลูกดีก็จะมีสีสง่า อันนี้พูดถึงลูกทำตัวดีๆพ่อแม่ก็จะมีสง่าราศีในสังคม ญาติวงศ์พงษาก็ผ่องใส ญาติก็หน้าบานไปด้วยถึงเพื่อนบ้านร้านที่ใกล้ๆก็มีใจสรรเสริญเจริญพร ใครที่เห็นใครที่รู้เขาก็จะพูดถึง แต่ถ้าทำตัวไม่ดีก็พูดถึงเหมือนกันนะคะแต่พูดถึงในทางไหนคะ ในทางที่ เสียหาย เสียงอ่านหนังสือของมิ่งขวัญดังมากดูเหมือนเธอจะตั้งใจเน้นในแต่ละวรรค ทำไมมิ่งขวัญต้องเน้นด้วย เพราะอะไร เพราะอะไรคะทำไมต้องเน้นเพราะมันเป็นคำสอนเขาอยากให้คนอื่นที่ฟังแล้วเนี่ยสามารถได้ประโยชน์จากสิ่งที่เธอเล่าด้วย หลังจากเล่าเรื่องที่เธอบอกว่าเป็นเรื่องน่าอาย เรื่องที่เธอเล่าน่าอายเพราะอะไรบ้าง เด็กสามคนทำตัวดีไหมคะ ไม่ดีทั้งกินเหล้าติดยาเสพติดมั่วผู้ชายทำชื่อเสียงเสียหายเรียนจะจบไหมอาจจะตั้งท้องพ่อแม่ก็จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนั่นคือเรื่องน่าอาย ฉันอยากให้พวกเราฟังและคิดตามไปด้วย มิ่งขวัญหยุดอ่านและหันมาพูดกับคนฟัง วรรณคดีเรื่องนี้เขียนมาเพื่อสอนผู้หญิงโดยเฉพาะแต่ผู้ชายก็อ่านได้จริงไหมคะ เพราะ บางเรื่องไม่ได้สอนแต่ผู้หญิงค่ะ ผู้ชายก็สอนได้ด้วยนะคะ ฉันอยากให้นักเรียนหญิงสามคนนั้นได้ฟังจังได้อ่านจังเลย ทันไหมล่ะคะ ถ้าอ่านตั้งแต่แรกอาจจะพอช่วยได้นะ แล้วก็ต้องนำไปปฏิบัติไม่ใช่อ่านเฉยๆต้องทำตามด้วย พ่อแม่ควรอ่านไหมเธอวะ นะก็ต้องรู้ใช่ไหมคะจะได้เอามาสอนลูกได้ คำสอนเหล่านี้โบราณไปแล้วหรือยังอ่าใส่ใจไว้ก่อนนะคะแล้วลองฟังไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆแล้วตอบครูซิว่ามันโบราณไหมคิดตามครูไปนะคะ อ่ะเปิดไป จงรักนวลสงวนงามห้ามใจไว้ อันนี้คือสอนให้ทำไมรักนวลสงวนตัวอย่าหลงไหลจำคำที่ร่ำสอนใครสอนคะพ่อแม่ คิดถึงหน้าบิดาและมารดอนจะทำอะไรให้นึกถึงพ่อแม่บ้าง อย่ารีบร้อนเร็วนักมักไม่ดีทุกเรื่องเลยนะคะทำอะไรต้องค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา รีบร้อนไปมันก็เกิดแต่ความเสียหาย สอนอะไรสอนให้อดใจเรื่องมีครอบครัวรอให้ถึงเวลาที่สมควร อีกสองวรรคค่ะเมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่นหมายถึงผลไม้ พอหอมแล้วกินได้แล้วก็ หล่นลงมาอยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่ต้นในที่นี้คืออยู่กับครอบครัว อันนี้แหละสอนอย่าชิงสุกก่อนหามไม่งามดี นะชิงสุกก่อนหามคือไปในเวลาที่ยังไม่ ถึงถึงเวลาที่ควร เมื่อบุญมีคงจะมาอย่าปรารมเป็นความเชื่อนะคะเรื่องคู่ครองเนี่ยก็บอกว่า มันต้องคู่กันมาก่อนแต่ชาติปางก่อนเดี๋ยวก็เจอกันเอง สรุปก็คืออย่าเร่งรีบมีครอบครัวโดยไม่พร้อมเรียนจบทำงานซะก่อนเดี๋ยวก็จะเจอ ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ อย่าคิดเลยคู่เชยคงหาได้ แปลว่าอะไรอย่ามัวแต่ฝักใฝ่เรื่องมีคู่มันมีแน่ๆ ตอนนี้ให้ทำไมไปก่อนอุตส่าห์ทำลำไพ่เก็บผสม ทำงานเก็บเงินไปก่อนค่ะ อย่าเกียจคร้านการสตรีจงนิยมแปลว่าอะไร งานสตรีก็คืองานของผู้หญิงอะค่ะ เนาะทำกับข้าวทำอาหารทำขนมปัดกวาดบ้านเช็ดถูตัดเย็บเสื้อผ้าทำไป บางอย่างเป็นอาชีพได้ด้วยเนาะ จะอุดมสินทรัพย์ไม่อับจน การสตรีก็คืองานที่ผู้หญิงควรจะรับผิดชอบในบ้านทำความสะอาดตัดเย็บซักเสื้อผ้านะคะดูแลอาหารการกิน อย่ามัวคิดเรื่องคู่ให้ขยันทำงานมีอาชีพเก็บเงินสะสมไว้ ถ้าแม้นทำสิ่งใดให้ตลอดนี่อีกหนึ่งข้อที่สอนค่ะแปลว่าถ้าเราจะทำงานอะไรสักอย่างทำให้เสร็จ อย่าทิ้งทอดเที่ยวไปไม่เป็นผล ทำทำแล้วก็ทิ้งงานก็จะไม่เสร็จ สอนอะไรอีกขม้นขมักรักการงานของตน รักการงานและเราจะมีความสุข อีกเรื่องหนึ่งสอนอะไรอย่าซุกซนคบเพื่อนไพร่เชือนแช สอนให้ทำงานให้สำเร็จอย่าทิ้งทิ้งคว้างคว้างให้รักในงานและ อย่ามัวทะเลทลายคบเพื่อนพาเที่ยว เคยได้ยินใช่ไหมคบคนพาลพาลพาไปหา ผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นะอย่ามัวแต่คบเพื่อนเที่ยวเที่ยววิ่งเล่นทำงานเสีย เมื่อเหนื่อยอ่อนนอนหลับอยู่กับบ้าน ถ้าทำงานเสร็จแล้วมันเหนื่อยนักพักที่บ้าน อย่าเที่ยวพล่านพูดพล่อประจอประแจ อย่าเที่ยวเดินไปทั่วแล้วก็พูดคุยแล้วนินทาคนโน้นคนนี้ อะไรเฉากราวเกลียวอย่าเหลียวแลเฉาก็คือข่าวที่มันอื้อฉาวก็อย่าไปเที่ยวฟัง ฟังให้แน่เนื้อถามค่อยเนื้อความค่อยถามกันฟังดูก่อนอย่าเพิ่งรีบ เหนื่อยจากงานพักผ่อนอยู่บ้านค่ะอย่าไปเที่ยวพูดนินทาคนอื่นเขาอะไรที่เป็นข่าวไม่ดีไม่งามก็ถ้ารู้ข้อมูลก็ไม่ต้องพูดต่อหรือสืบให้ดีก่อนว่ามันเป็นจริงตามนั้นไหมอย่าเที่ยวเอาคำของเขาไป พูดต่อหรือนินทาต่อมันไม่ดีนะคะอันนี้สอนได้ทุกเพศทุกวัย อันนี้อันนี้น่าจะเป็นคนในบ้านระวังดูเรือนเหย้าคือดูบ้าน ให้บ้านอยู่ในสภาพอะไรล่ะ ดูบ้านต้องทำไมคะ สะอาด เก็บเรียบร้อยใช่ไหม นอกจากดูบ้านดูอะไรอีกเข้าของในบ้าน บกพร่อง บ้านไม่สะอาด ของไม่ครบอะไรไม่พอ เห็นไม่มีแล้วอย่าอ้างว่าช่างมันน้ำไม่เต็มตุ่มตักค่ะ บ้านไม่สะอาดเก็บค่ะ จงผ่อนผันเก็บเล็มให้เต็มลงอะไรที่มันพร่องมันหายไป อาหารในตู้สิ่งที่กักตุนไว้เข้าของเครื่องใช้หมด เก็บทำนะคะ หามาให้ครบ อูสอนเยอะมากเลยต้องหลายเรื่องนี่จดทันไหมเนี่ย มีสลึงพึงประจบให้ครบบาทสอนให้เก็บตังค์ด้วย แต่อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ไม่ได้เก็บอย่างเดียวค่ะถ้าของอะไรที่มันจำเป็นต้องซื้อต้องทำไมคะ ซื้อ แต่จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจงแปลว่า ใช้แต่พอควร อย่าจ่ายลงให้มากจะยากโอ้โหสอนหลายเรื่องจังเลยเรื่องดูแลบ้านดูแลข้าวของในบ้านอะไรไม่พอเก็บทำเก็บหาให้ครบให้ดีเก็บตังค์นะมีเงินก็ต้องใช้ มักน้อยกินน้อยอย่าใช้จ่ายมากโอ้โหเยอะแยะเลย ตกลงนี่สอนผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย สอนหมดไหมคะ เนาะสอนหมดนะคะ ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อพิไรคือได้ยินคำว่าพิรีพิไรไหมซื้ออยู่นั่นแหละซื้อแล้วซื้ออีก เขาบอกว่าเป็นแม่บ้านเนี่ยให้ซื้อเป็นมื้อเป็นคราวแปลว่า อาหารซื้อเป็นมื้อเป็นคราวก็คือซื้อแต่ละครั้งแต่ละครั้งตามความ เหมาะสมและความต้องการในการใช้ เนี่ยสอนเรื่องหนึ่งแล้วนะ อีกหนึ่งเรื่องเมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการจงเลี้ยงท่านอย่าให้อดระทดใจ พ่อแม่แก่เลี้ยงดูด้วยอ่านี่คนละเรื่องแล้วนะ ทำไมต้องเลี้ยงดูด้วยชนกชนนีนั้นมีคุณเพราะพ่อแม่มีบุญคุณ ได้การุณเลี้ยงรักษามาจนใหญ่เลี้ยงใครมาเลี้ยงเรา อุ้มอุทรอุ้มท้องค่ะป้อนข้าว เป็นเท่าไรกว่าจะโตได้ถูกไหมคะ หมายจะได้พึ่งพาธิดาดวงพอแก่แล้วก็อยากจะให้ ลูกเนี่ยช่วยดูแล ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะลูกชายก็ต้องดูแลด้วย ถ้าเราดีมีจิตคิดอุปถัมภ์อุปถัมภ์ใครดูแลพ่อแม่ไง กุศลล้ำเลิศเท่าภูเขาหลวงก็บอกเป็นบุญเป็นกุศลดีกว่าทำบุญกับพระอีกเท่าภูเขาเลย กุศลใหญ่มาก จะปรากฏยศยิ่งสิ่งทั้งปวง กว่าจะล่วงลุถึงซึ่งพิมานอาจจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อ เทพไทยในห้องสิบหกชั้นอันนี้หมายถึงเทวดา จะชวนกันสรรเสริญเจริญสาร จะช่วยกัน สรรเสริญว่าเป็นคนดี ว่าสตรีนี้เป็นยอดยุพาพานยอดผู้หญิงเลย ยอดเพราะอะไรเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อันนี้ก็เป็นภาพประกอบนะคะว่าเราจะต้องดูแลพ่อแม่เราให้ดีก่อน ยิ่งอ่านเสียงของมิ่งขวัญก็ยิ่งสะกดผู้ฟังเพราะอะไรคะ แสดงว่าคนฟังเขาทำไมลูก เขาสนใจใช่ไหม เพราะมันเป็นคำสอนไงคะและแต่ละอันน่ะดีๆทั้งนั้นเลย ผมแกละเพื่อนรักน่าแปลกเหลือเกินที่วรรณคดีเรื่องนี้ไม่มีตัวละครค่ะ ไม่มีเหตุการณ์ แต่ทำให้สมาชิกเนี่ย สนใจ ไม่ใช่เพราะน้ำเสียงอย่างเดียวแต่เนื้อหาสาระมันเป็นข้อคิดสอนใจ ของดีไงคะคนก็ต้องสนใจ พอได้ฟังสุภาษิตสอนหญิงก็เลยนึกถึงวรรณคดีอีกหลายๆเรื่อง เช่นโครงโลกนิต หรือบทอาขยานบางบทเป็นมนุษย์ก็เป็นคำสอนใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะมีผู้ชนะอีกบทหนึ่งเป็นลักษณะของอาขยานคำสอนด้วยเช่นกัน ฉันเข้าใจเอาเองว่าวรรณคดีไม่ใช่แค่เล่าเรื่องสนุกอย่างเดียว ถูกต้องค่ะ แต่บางเรื่อง มุ่งสอนให้เราปฏิบัติ แม้แต่ในเรื่องที่มันสนุกสนุกก็มีคำสอนนะ เหมือนในเรื่องพระอภัยมณี ที่พระฤาษีบอกว่าอะไร แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์แอบมีสอนแต่เล่มนี้ทำไมเลย สอนอย่างเดียว นะคะ เอาละเรากลับมายังลานร่มไม้ต่อดีกว่า ฉันลืมบอกไปว่าในขณะที่เราฟังมิ่งขวัญอยู่ ก็มีคุณครูเนี่ยมาแอบดูคุณครูจันฉายเป็นที่ปรึกษาจำได้ไหมคะ เออ นะอ่ะ วันนี้ไว้เท่านี้นักเรียนกลับไปอ่านก่อนว่าตกลงสอนกี่เรื่อง เดี๋ยวครูอาจจะให้นักเรียนเขียนด้วยก็ได้ว่าวรรณคดีเรื่องนี้สอนอะไรบ้าง เป็นยี่สิบ สามสิบก็เขียนมาให้คุณครู นะคะ ดูให้ดีๆว่าสอนอะไรบ้าง อ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ สวัสดีค่ะ